เรียนท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติท่านอุทิศบัวศรี ประธานในพิธีเปิดการจัดประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางการประเมินผลสัมฤทธิ์หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในรูปแบบการประชุมทางไกล VDO Conference ท่านเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน กระผมในนามของมหาวิทยาลัยขอนแก่นใคร่ขอขอบคุณท่านรองเลขาธิการปปช.เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานการจัดประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางการประเมินผลสัมฤทธิ์หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในครั้งนี้ ผมขอต้อนรับผู้บริหารสถานศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศจำนวน 1,817 แห่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาบุคลากร ทั้งที่สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร สถาบันอุดมศึกษา และผู้กำกับดูแลหลักสูตรกลุ่มทหารและตำรวจ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้กำกับดูแลหลักสูตรวิทยากรปปช. บุคลากรภาครัฐและรัฐวิสาหกิจสังกัดหน่วยงานภาครัฐระดับกระทรวงกรม หน่วยงานในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี และสังกัดหน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจจำนวน 69 หน่วยงาน เป้าหมายหลักของการจัดงานในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อมุ่งสร้างความตระหนักและความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน ต่อแนวทางการติดตามความก้าวหน้า และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ซึ่งเป็นหลักสูตรที่คณะรัฐมนตรี มีมติตามที่คณะกรรมการปปช.เสนอ โดยมีมติให้กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการนโยบายและพัฒนาการศึกษา ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สะท้อน ให้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาที่หน่วยงานต่างๆนำไปปรับใช้ มีผลสัมฤทธิ์มากน้อยเพียงใด ปัญหาอุปสรรค รวมถึงข้อเสนอแนะในการปรับปรุงหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาให้สามารถใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 3 ที่สำนักงานปปช.ได้ร่วมกับเครือข่ายพัฒนาขึ้นอย่างแท้จริง ผมในนามของมหาวิทยาลัยขอนแก่นใคร่ขอต้อนรับและขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีความยินดีและพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำงานร่วมกับท่าน เพื่อร่วมสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตต่อไปขอขอบพระคุณครับ